นี่ครับอ่างเก็บน้ำแม่ยางัวครับอำเภอลี้จังหวัดลำพูนครับ เป็นอ่างเก็บน้ำที่โอ้โห บรรยากาศดีเลยนะครับใช้ได้เลย ค่อนข้างจะกว้างนะครับ แล้วก็ สภาพแวดล้อมค่อนข้างเป็นธรรมชาติดีมากครับ แต่ก็จะไกลหน่อยนะ ของอำเภอลี้นี่ก็คือ อยู่โซนใต้ๆของจังหวัดลำพูนแล้วครับ พอดีวันนี้ได้มีโอกาสออกพื้นที่อีกแล้วครับ อดที่จะ เก็บภาพเก็บวิดีโอมารีวิว ไม่ได้นะครับนี่ครับสภาพรอบๆมีเวลาน้อยนะครับ พอถ่ายให้ดู บรรยากาศรอบๆนิดนึง น่าจะถูกใจสายตกปลานะครับเนี่ย โอเคครับผมสวัสดีครับ